มาสู่เรื่องแรกก่อนนะคะ เรื่องแรกโซอี้จะพาทุกคนไปแกะสมองของ Facebook นะคะว่าการทำงานของ Facebook News Feed เขามีวิธีการนำส่งโพสต์อย่างไร หลายคนชอบถามโซอี้เข้ามาค่ะว่าพี่โซอี้โพสต์ไปไม่ค่อยมีคนเห็นเลยอะ reach มันต่ำจะต้องทำอย่างไงดี Facebook เขามีวิธีการนำส่งอย่างไรนะคะ วันนี้ทีมวิศวกรของ Facebook เขาได้อธิบายค่ะ การทำงานของระบบไว้ว่าอัลกอริทึม Facebook News Feed เนี่ยจะวิเคราะห์พฤติกรรมจากการโต้ตอบของผู้ใช้งาน เพื่อพิจารณาว่าผู้ใช้ต้องการเห็นอะไรนั่นเอง การโต้ตอบก็คือไม่ว่าจะเป็นการคลิก การกดไลค์ การแชร์ รวมถึงระยะเวลาที่ใช้กับโพสต์นั้นๆ ระบบค่ะจะทำการเก็บข้อมูลผู้ใช้งานจากพฤติกรรมการโต้ตอบเหล่านี้นะคะและจะนำส่งโพสต์ที่คาดว่าผู้ใช้งานกำลังสนใจและชอบออกไปให้เห็นค่ะ ผู้พัฒนาระบบ News Feed เขากล่าวว่าไม่มีเทคนิคใดที่จะสามารถโกงระบบอัลกอริทึมของ Facebook และ Instagram ได้ เพราะมันถูกกำหนดให้เรียนรู้จากสิ่งที่ผู้ใช้ชอบ และไม่ชอบผ่านการโต้ตอบคอนเทนต์เท่านั้น เพราะว่าอะไรคะ วันนี้เนี่ยเรียกว่าหลายๆประเทศสมมุตินะพี่จีนน่ะก็อาจจะแบบว่าหาวิธีต่างๆที่จะแบบว่ามาใช้เทคนิคอะเพื่อที่จะให้ New Feed ของตัวเองสูงขึ้นนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าไม่ได้เลย ผู้พัฒนาเขาบอกเลยว่าไม่มีเทคนิคใดจะมาโกงอัลกอริทึมของ Facebook ได้ และทีมวิจัยเขาบอก 2 เทคนิคในการเพิ่มโอกาสการมองเห็นของโพสต์ไว้ดังนี้ค่ะ ข้อ 1 ค่ะ เราจะต้องทำความรู้จักลูกค้า อันนี้ทีมวิจัยของ Facebook บอกเลยนะ เราจะต้องทำความรู้จักลูกค้า ใช้เวลาในการทำความเข้าใจความต้องการของลูกค้าของเราค่ะ ว่าเขาต้องการข้อมูลแบบไหน เขาสนใจเรื่องอะไร เพราะฉะนั้นวันนี้ Key Success ที่จะทำให้คุณขายของได้บนโลกออนไลน์คือต้องทำความรู้จักลูกค้าให้ดี ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ ให้ผลิตคอนเทนต์ที่มีคุณภาพออกมา เพื่อเข้าใจความต้องการ การสร้างสรรค์คอนเทนต์ที่มีคุณภาพ ก็จะช่วยเพิ่มปริมาณการเข้าถึงของโพสต์ของคุณหรือสินค้าที่คุณขายได้นั่นเองค่ะ รู้จักลูกค้าแล้วก็ผลิตคอนเทนต์ที่มีคุณภาพ อันนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้คุณทำการตลาดบน Facebook ได้ประสบความสำเร็จนะคะ เป็นไง ผ่านไปเรื่องแรกนะคะ ต่อไป